เตือนไว้เลยนะ นี่คือเตือนคนที่ทำออนไลน์ คนที่อยากจะเริ่มขายของออนไลน์ สิ่งที่คุณต้องทำ
อาจารย์ครับผมมีสินค้าแล้วเริ่มขายไงดีครับ
โอ้โห ทำสิ่งเนี้ยเจ๊งแน่เลย มีสินค้าแล้วมีลูกค้ายัง
ยังไม่ได้หาเลยครับ
อ่ะยังไม่หา คนส่วนใหญ่เป็นแบบนี้หมด หลายคน แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจารย์เจอแบบนี้เยอะมาก ผลิตสินค้าก่อนโดยที่ไม่รู้จักลูกค้าเลย ยังไม่รู้ว่าจะขายใครเลย ไปผลิตสินค้าแล้วเป็นไงขายได้ไหม ยังขายไม่ได้เพราะไม่รู้ไงว่าลูกค้าเป็นใคร บางคนน่ะอยากจะผลิตครีมใช่ไหมไปผลิตครีม เพราะว่าเห็นคนทำกันเยอะ แต่ลูกค้าไม่มี แล้วก็มาถามว่าเอาขายยังไงอาจารย์ เอ้า เรายังไม่รู้เลยขายยังไง มันมีก็กี่แพลตฟอร์ม มีทั้ง TikTok Facebook Shopee Lazada จะขายแพลตฟอร์มไหน เราก็ต้องดู และที่สำคัญเราต้องรู้จักลูกค้า เวลาคนเริ่มทำออนไลน์หลาย ๆ คนเนี่ยชอบเริ่มที่สินค้าก่อน อยากจะขายครีม อยากจะขายอาหารเสริม อยากจะขายสกินแคร์ อยากจะขายหมด สุดท้ายเป็นไง ของกองเต็มบ้าน คิดไว้ว่าจะขายให้ได้ วันละร้อยออเดอร์ ขายไม่ได้สักออเดอร์ เพราะเราไม่รู้จักลูกค้า ไม่เคยสร้างฐานแฟนของลูกค้า สิ่งที่ต้องทำก่อนจะผลิตสินค้า เตือนไว้เลยนะ นี่คือเตือนคนที่ทำออนไลน์ คนที่อยากจะเริ่มขายของออนไลน์ สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องมีฐานแฟนก่อน คุณต้องมีกลุ่มลูกค้าก่อนว่าคุณจะขายใคร ก็ขายคนทั่วไปไง ขายผู้หญิง ไม่มีทางขายไม่ได้แน่นอน มันกว้างเกินไป เราต้องกำหนดกลุ่มเป้าหมายให้ชัด กำหนดกลุ่มเป้าหมายให้ชัดไม่เพียงพอนะ คุณต้องกำหนดว่าฐานแฟนที่เราจะขายเนี่ยทำไมเขาต้องซื้อเรา อยากได้คนทำงาน คนทำงานแบบไหนอีก มันมีคนทำงานหลายแบบ อยู่ทั้งในออฟฟิศ อยู่ทั้งแบบระดับไหน รายได้เท่าไหร่ มีเพศอะไร อาชีพเขาเป็นไง ไลฟ์สไตล์ พฤติกรรม มีหลาย ๆ ส่วนที่เราต้องดู ดูเสร็จไม่พอ ระหว่างที่คุณกำลังวางแผนขาย ลองเอาสินค้าของคนอื่นมาลอง test ก่อนก็ได้ เพื่อสร้างฐานแฟน คุณจะขายด้วยตัวตนตัวเอง หรือจะขายด้วย branding คุณมีฐานแฟนหรือยัง จะมาหยิบสินค้าแล้วมายิง ad ขายง่าย ๆ ตอนนี้มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแล้ว ฉะนั้นเราต้องเริ่มหากลุ่มลูกค้าก่อน ค่อย ๆ หากลุ่มเป้าหมายเรา หาฐานแฟนของเรา และค่อยออกสินค้า มันถึงจะไม่เจ๊งนะครับ กัดไม่ปล่อยเท่านั้นมันถึงจะสำเร็จนะครับ